สวัสดีค่ะท่านผู้ชม
สวัสดีค่ะสวัสดีโค้ชสวัสดีเพื่อนๆค่ะ
สวัสดีพี่อ้อยค่ะ วันนี้มีเรื่องอีกแล้ว
มาพบกันอีกแล้วกับ
เออ
โค้ชแอนออยนะคะ
โอ๊ตแอนอ้อย
วันนี้เรามีเรื่องอะไรมาคุยกันมาตามฟังกันค่ะ
ค่ะ ค่ะ โอ๊ตเนี่ยนึกถึง เหตุการณ์ต่อเนื่องจากวิดีโอที่เราคุยกันถึงว่า ผู้หญิงที่เขาแต่งงานจดทะเบียนที่ไทยนะแล้วเขาไม่ไปอยู่ต่างประเทศกับสามีเนี่ย
อืม อืม อืม
แล้วสามีก็ไปจดทะเบียนกับผู้หญิงที่ประเทศเขาอีกเนี่ย
อืม อืม
มาทำให้นึกได้ว่า
อืม
เตือนคุณทุกคนเลยนะคะ ที่จดทะเบียนที่ไทยแล้วไม่ได้ย้ายไปอยู่กับเขา คืออย่างโอ๊ตอย่างพี่อ้อยอย่างเงี้ยเราจดทะเบียนแล้วเราก็ตั้งใจจะย้ายมาอยู่ที่ต่างประเทศ
อืม อืม อืม
เราแน่นอนว่าสามีต้องเอาเรื่องไปยื่นกับรัฐบาล ฉันจดทะเบียนกับผู้หญิงคนนี้แล้วนะ
อืม
แต่ฉันจดทะเบียนนอกประเทศนะ เขาเป็นเมียฉัน
อืม
เพราะเดี๋ยวฉันจะพาเขามา อันนี้มันไม่มีปัญหารายงานไปเรียบร้อย
อืม
แต่คนที่
อืม
จดทะเบียนที่ไทยแล้วไม่ได้ไปอยู่กับเขาอ่ะ คุณต้อง เช็คกับสามีพูดถามหรือใดๆ ไม่รู้อันนั้นวิธีการแต่ละคนจัดการเอาเอง
อืม อืม
ให้แน่นอนว่าเขาอ่ะ ไปยื่นเรื่องที่ประเทศเขา ว่าคุณน่ะเป็นเมียเขาถูกต้องตามกฎหมาย วิธีการแต่ละประเทศยังไง อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ต้องไปดูกันเองนะ
อืม
เพราะไม่งั้นก็จะเป็นเหตุการณ์เหมือนที่เราคุยกันไง เอ้า เขาไปจดทะเบียนกับผู้หญิงที่ประเทศเขาอีกแล้ว
ใช่ใช่ อืม
อย่างเงี้ยจะถือเป็นจดทะเบียนซ้อนได้ไหม อันนี้โอ๊ตก็ไม่รู้นะ เพราะกฎหมายระหว่างประเทศยังไง
อืม
อันนี้ไม่รู้
ถ้าโดยจริยธรรมของคนทั่วไปแล้วล่ะมันก็ผิดนะแต่ถ้าบางคนที่เขาไม่ได้มีความจริงใจหรือพฤติกรรมของเขา เราไม่สามารถ control ได้ เขาก็อาจจะต้องการจะแต่งงานกับเราให้เรารู้สึกเขาผูกมัดกับเรา แบบเขาเป็นภรรยาสามีกันแต่พอไปกลับไปบ้านเขาเขาอาจจะมีภรรยาอยู่แล้วซึ่งเขาก็รู้ว่าถ้าเขาไปจดทะเบียนที่เมืองนอกแล้วเขาไม่ได้ทำเรื่องแจ้งมายังประเทศต้นทางเขาไม่มีผลอะไรแต่มันทางด้านจิตใจแล้วมันไม่ถูกต้อง
ไอ้จิตใจอันเนี้ยมันก็
อืม
ไม่มีผลกับ
ใช่
ความมีชีวิตดำเนินชีวิตไง
มัน
คือมันเสียใจเฉพาะบุคคลแต่ไอ้ทางกฎหมายว่า
อืมทางกฎหมายอืม อืม
สถานภาพ อ้าว ยูมีไอแล้ว แล้วทำไมยูมาจดทะเบียนกับผู้หญิงอีกคนนึงที่บ้านยูอย่างเงี้ย
อืม
เพราะฉะนั้นน่ะ คุณต้องคุย ต้องถาม ต้องดูเอกสารหรืออะไรด้วยวิธีของคุณ
อืม
เราไม่รู้วิธีหรอกนะ มาเตือน
อืม
ถ้าคุณน่ะไม่ได้จดทะเบียนที่ไทยปุ๊บ แล้วไปอยู่กับเขาทันทีอย่างเงี้ย เอกสารต่างๆ
อืม
ก็คงต้องอยู่กับคุณ แต่ถ้าคุณจดทะเบียนกับเขาปุ๊บ แล้วผู้ชายเอาคุณไปแจ้งว่าฉันมีภรรยาแล้วนะ จดทะเบียนที่นอกประเทศอย่างเงี้ย เรื่องนึงที่น่าจะคิด และทำ
อืม
ถ้าเขาไปรายงานแล้ว แล้วเขาไปต่างประเทศ แล้วเขาก็ไปจดทะเบียนอีก อันเนี้ยมันกลายเป็นจดทะเบียนซ้อน ซึ่ง โบ๊ทก็ไปฟังมาเราเป็นคนที่จดทะเบียนก่อนเราก็สามารถที่จะฟ้องร้องเขาได้จริงไหม
อืม
นี่แหละคือสิ่งที่อยากเตือน
ถ้าเกิดว่ายกเว้นว่าในกรณีที่เขาแต่งงานกับเราจดทะเบียนกับเราที่ประเทศไทยแล้วเขาทิ้งเราแล้วเขาไปเจอผู้หญิงใหม่ในประเทศไทยเขาก็ไปทำแบบนี้อีกนั่นแหละมันผิดแน่นอนแล้วเขาก็ทำไม่ได้เขาไม่สมควรทำไม่คือแต่ถามว่าทำได้ไหมคนที่คิดจะทำเรื่องไม่ดีเขาก็ทำได้อย่างที่ป้าอ้อยจะมาเนี่ยไม่ได้จดทะเบียนที่ไทยแอดมินที่อยู่ในเพจที่เราทำเรื่องขอวีซ่าเนี่ยเพื่อเข้ามาอยู่ที่เนี่ยเขามักจะเตือนแล้วว่าเราอ่ะควรจะแต่งงานที่ไทย แล้วค่อยมา แต่ไม่ใช่หมายความแค่แต่งงานที่ไทยแล้วจบเราแต่งงานแล้วมันจะต้องมีการทำเรื่องด้วย เพื่อทำเรื่องส่งมาที่ประเทศอเมริกาเราสามารถที่จะเดินทางเข้ามาอยู่ในฐานะภรรยาที่แต่งงานอย่างถูกกฎหมาย เขาไม่แนะนำให้ทำแบบพี่อ้อยคือพี่อ้อยเองเนี่ยไม่ได้แต่งงานพี่อ้อยให้คุณลุงทำเรื่องเขาเรียกว่าวีซ่าคู่หมั้น ซึ่งเป็นแค่คู่หมั้นไม่มีเอกสารอื่นใดมาเป็นตัวประกัน เสร็จแล้วผู้ชายเขาก็จะต้องทำเรื่องให้เรามาอยู่ที่นี่ มันก็จะมีผลว่าภายใน90วันที่เราเดินทางเข้ามาอยู่ที่นี่เราต้องแต่งงาน แต่ถามว่าถ้าใน90วันน่ะผู้ชายเขาไม่ยอมแต่งงานกับเราอะไรจะเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นการแต่งงานก่อนที่จะเดินทางมาเป็นเรื่องที่ควรจะทำถ้าเรามาแล้ว90วันเขาไม่แต่งงานให้ถามว่าเราจะทำอย่างไร ตัวนี้เราต้องถามตัวเราเองด้วยไม่มีใครรู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเมื่อเราเดินทางมาแล้ว
ไม่ได้รับประกันนะว่าแต่งงานเรียบร้อยแล้วมาต่างประเทศแล้วแล้วเขาจะโอเคกับเราก็มีกรณีหลายๆกรณีเหมือนกันอยากให้คุณอะคิดถึงจุดนี้เอาไว้เพราะอย่างเคสที่เราเล่าให้ฟังที่ไปฟังเขามาคือเขาจดทะเบียนที่ไทยอย่างเดียวแต่เขาไม่ได้ไป
อืม อืม อื
แจ้งที่ประเทศเขาว่าเขาได้จดทะเบียนสมรสทางกฎหมายคือมันมีผลทางกฎหมายซึ่งมันจะมี
ม
เรื่องที่เกี่ยวข้องกับการใช้ชีวิตแล้วก็อื่นๆไง
อืม
แต่อย่างกรณีของพี่อ้อยของเราอยู่อเมริกานะประเทศอื่นคุณต้องไปดูกฎหมายเขาเองนะแต่ที่พูดคือแนะนำว่าเมื่อคุณจดทะเบียนกับผู้ชายแล้วแล้วคุณยังไม่ย้ายไปอยู่กับเขาเนี่ยคุณต้องให้มั่นใจว่าเขาอะไปแจ้งสถานะของเขาว่าเขาไม่ได้โสดแล้วนะเขาจดทะเบียนกับผู้หญิงนอกประเทศแล้วอย่างเงี้ยเขาจะได้ไม่มีไปจดทะเบียนใหม่แต่เราไม่ได้รับประกันว่า
อืม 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 อืม
เขาไม่จดทะเบียนใหม่แล้วเขาจะไม่มีผู้หญิงใหม่ถ้าคุณไม่ได้อยู่กับเขาอะเพราะคุณอยู่กับเขายังมีได้เลยอย่างเงี้ยอันนี้ให้คิดดูนะคะเพราะ
อืม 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 อืม
ผู้ชายคุณจะได้ดีไม่ดียังไงนั้นอยู่ที่คุณเลือกนะคะส่วนที่พี่อ้อยพูดอันนี้ก็
อืม อืม
เป็นข้อมูลหนึ่งที่คนเขาก็แนะนำให้พี่อ้อยเนาะว่าจะจดทะเบียนมาก่อนจากไทยอย่างเงี้ยแต่หลายคนเนี่ยเขาก็มาแบบพี่อ้อยเยอะและมีทางผู้ชายที่ปฏิเสธและไม่ปฏิเสธนะไม่ใช่ว่าจะรับประกันอะไรได้
อืม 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 อืมอืม คือในกรณีของพี่อ้อยอ่ะมันจะเสี่ยงมากกว่าการจดทะเบียนที่ไทยแล้วก็ทำเรื่องคือไม่ใช่ว่าจดทะเบียนแล้วคุณไม่ทำอะไรเลยจะต้องมีการทำเรื่องเพื่อขอวีซ่าเพื่อจะพาคุณมาอันนั้นคือ process ที่ผู้ชายจะต้องทำที่นี่แล้วส่งเรื่องไปให้สถานทูตที่อเมริกาที่อยู่ประเทศไทยเพราะฉะนั้นตัวคุณเองจะรู้ว่าเขากำลังทำอะไรอยู่ในกรณีของพี่อ้อยเนี่ยข้อดีก็มีนะข้อดีมันก็จะอยู่ที่ผู้ชายที่จะทำวิธีเนี้ยยื่นวีซ่าให้ผู้หญิงมาเนี่ยผู้ชายคนนี้ต้องถูกสกรีนแล้วด้วยรัฐบาลที่ทำเรื่องของอเมริกาผู้ชายที่มีประวัติอาชญากรรมหรือเคยมีคดีอาชญากรรมติดตัวหรือมี record ไม่ดีเนี่ย แล้วก็มียอดเงินที่คุณทำรายได้ในช่วง3 ปีที่ผ่านมาไม่ถึงเกณฑ์ที่คุณจะมีความสามารถในการเลี้ยงดู ผู้หญิงอีกคนหนึ่งได้เขาจะเช็คอย่างนี้เรื่องที่หนึ่งเรื่องของประวัติการบันทึกอาชญากรต่างๆถ้าคุณมีตกไปเลยเรื่องที่สองเขาจะเช็ครายได้เขาจะมีขั้นตอนสมมุตินะสมมุติเขาจะบอกว่าปีหนึ่งคุณจะต้องมีรายได้ไม่ต่ำกว่า 35,000 US ดอลลาร์แล้วในครอบครัวคุณคุณไม่ต้องมีภาระเลี้ยงดูอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของกฎหมายเขาเช็คได้อยู่แล้วมันจะต้องเหมือนกับมีที่ผู้ชายเขาหย่าผู้หญิง หย่ากับเมียเก่าเขาแต่เขามีภาระต้องเลี้ยงดูลูกสองคนเพราะฉะนั้นไอ้ภาระของลูกสองคนเนี่ยจะมีเรื่องติดอยู่ที่รัฐบาลด้วยว่าเขาจะต้องส่งเสียอะไรพวกเนี้ยเพราะฉะนั้นยอดเงิน35,000เนี่ยเป็นยอดเงินที่เป็นพื้นฐานเลยเมื่อหักลูกออกไปด้วยแล้วเขาไม่มีเงินพอที่จะเอาเรามาเลี้ยงเพราะฉะนั้นเขาไม่มีสิทธิ์ทำวีซ่าคู่หมั้น แต่ถ้าเขามีเงินที่สามารถจะเลี้ยงดูภรรยาได้อีกหนึ่งคนแสดงว่ายอดเงินของเขาจะต้องมากกว่ายอดเงินพื้นฐานหรือเขาอาจจะไม่มีภาระอื่นละเขามีรายได้เขาอยู่ตัวคนเดียวแล้วเขาเลี้ยงดูเราได้มันยังรวมไปถึงด้วยว่าเวลาที่คุณมีรายได้เนี่ยถ้าคุณเช่าบ้านอยู่นะคุณก็มีรายจ่ายค่าเช่ารายเดือนรายเดือนด้วยมันก็จะถูกหักในพวกเนี้ยคือก่อนที่รัฐบาลจะทำเรื่องทั้งหมดเพื่อให้ผู้ชายสามารถยื่นเรื่องทำวีซ่าคู่หมั้นได้เนี่ยมันมีขั้นตอนของรัฐบาลที่นี่ช่วยสกรีนให้เรา ถ้าเขาผ่านปุ๊บรัฐบาลที่นี่ก็จะส่งเรื่องไปให้สถานกงสุลของอเมริกาที่อยู่ที่ประเทศไทย แล้วสถานกงสุลเขาก็จะทำหนังสือฉบับหนึ่งยื่นไปให้เรา เขาจะบอกเราว่า เขาได้รับเรื่องจากผู้ชายคนนี้แล้วนะ ว่าจะพาคุณเข้าประเทศในฐานะวีซ่าคู่หมั้น เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณต้องเตรียมเขาจะบอกเราเลยให้เราทำอะไรบ้าง แล้วใบหนึ่งที่มันเกี่ยวข้องกับเรื่องของการแต่งงานก็คือใบรับรองโสด สมมุติคุณแต่งงานไว้แล้วคุณยังไม่เคยหย่าเลย อยู่ๆคุณแยกกันอยู่กับผู้ชาย แล้วคุณมาเจอฝรั่ง ฝรั่งก็จะมาแต่งงานกับคุณ เขาอาจจะพาคุณไปแต่งงานในประเทศไทย หรือคุณอาจจะไปแต่งงานกันในประเทศไทย แต่คุณรู้อยู่ว่า คุณเคยแต่งงานมาแล้ว คนที่เขาไปยื่นใหม่ การไปทำเรื่องใหม่ไม่มีใครมาจับได้หรอกว่าคุณเคยแต่งงานแล้ว แต่พอถึงเวลาที่คุณจะต้องย้ายมาประเทศเขาเนี่ย คุณต้องมีหนังสือที่เรียกว่าใบรับรองโสด เป็นภาษาไทยที่ว่าการเขตจะออกให้ แล้วคุณต้องเอาไปแปลเป็นภาษาอังกฤษ นี่คือเอกสารใบหนึ่งที่สำคัญที่คุณต้องแนบมา คือส่วนหนึ่งที่ป้าอ้อยเล่าให้ฟังคร่าวๆเผื่อเวลาที่เกิดอะไรขึ้นหรือคุณจะได้ต้องทำอะไรเนี่ย คุณจะได้เอาตรงนี้ไปคิดนิดนึง ว่ามันมีข้อมูลที่เกี่ยวข้องและเกี่ยวโยงแล้วก็ช่วยให้คุณได้ตรวจสอบคนที่คุณจะมาอยู่ด้วย
ถ้าเกิดเป็นอย่างนี้อะพี่อ้อยที่ฟังเขามานะพูดถึงสวนะสาวสวเนี่ยสาวสวเนี่ย
ชีบายบายชีบายบาย
<laughs>
อืม
เขาก็ตกลงกับผู้ชายเขาแหละ
อืม อืม
ไปที่ประเทศเนาะ ไปที่ประเทศแบบยังไม่แต่งอะ ไปเที่ยวก่อน
อืม
พอไปเที่ยวแล้วเนี่ย
อืม
เขาก
อืม็
ปฏิบัติกับผู้หญิงอะดูเหมือนรัก ดูแล แล้วก็ใช้ชีวิตด้วยกันอยู่อาจจะบางคนก็อาจจะอาทิตย์สองอาทิตย์หรือเดือนหนึ่งก็ตามนะ
อืม
แล้วพอกลับไปที่ประเทศไทยอ่ะ
อืม
เขาก็หายไปเลย
อืม
<laughs> ยังไง
มีคนเลย
พี่ให้ความคิดว่าไง
ก็ยังโดนเทเลย
เออพี่ให้ความคิดว่าไง
อืม
แล้วผู้หญิงผู้หญิงผู้หญิงสวก็กลับมาก็ดีใจนึกว่าเออเข้ากันได้ดีอะแต่ปรากฏว่าผู้ชายหาก็รอใช่พี่คิดว่าผู้ชายเขามีเหตุผลอะไรเพราะผู้หญิงหลายคนมักจะถามหาเหตุผลว่าทำไมล่ะทำไมเขาถึงหายไปจากประสบการณ์
มันก็มีเนาะมันยากอืม อืม รอรอรอ อืม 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 การคบกันมันก็ต้องมีสัญญาณเนาะมันมีสัญญาณบ้างแหละแต่อย่าว่าอย่าคิดเข้าข้างตัวเองไม่ใช่ว่ามาพูดให้ทำให้หมดกำลังใจนะแต่ว่าเพื่อป้องกันความผิดหวังของตัวเราอะเราต้องคิดไว้ด้วยเวลาที่คบกันเนี่ย มันก็มีสัญญาณให้เรารู้บ้างแหละแต่โอ๊ตเขาเคยพูดว่าถ้าเป็นฉันฉันจะทำอย่างนี้เป็นเรื่องที่ดีบางคนอาจจะบอกว่าอ้าวก็ผัวคุณรวยผัวคุณรักอะไรอย่างเนี้ย
แล้วก่อนจะเจอล่ะ
มันเป็นวิธีทางหนึ่งที่จะช่วยให้เราหลุดพ้นเขาเรียกว่าอะไรวะการอกหักอ่ะเราก็อ้อยเคยอกหักแต่ป้าอ้อยก็ถามนะ รู้ คืออยากรู้อะว่าไอ้ที่คบเราอะ อย่างน้อยเจอกันสองครั้งแหละมันต้องคุยกันบ้างแหละมันต้องส่งสัญญาณกันบ้างก็ถามตรงๆเลยว่าต่อไปเราจะคบกันยังไง ถามเลยไม่ต้องไปเกรงใจไม่ต้องไปกลัวอืม
อย่างถ้าเขาหาย ไปเฉยๆอย่างเงี้ยแล้วมันค้างคาใจให้ถามให้ส่งข้อความถามไปเลย
อืม ยังไม่ได้มาถามใช่ไหมยังไม่ทันถาม
เออยังไม่ทันถามแล้วเขาหายไปก่อน
แล้วก่อนที่จะยังไม่ทันถามเนี่ยแหละมันต้องมีอะไรบอกบ้างอืม
อ่ะ ถ้าถาม สมมุติถ้าเขาถามมีสองกรณีถ้าเราถามสวเนี่ยอ่ะสว
อืม อืม
อายุ60ไปเที่ยวแล้วไปเที่ยวบ้านเขาแล้วโอ้
อืม อืมอืม
happy ทุกอย่างแต่พอกลับมาเอ้า
อืม
ทำไมเขาหายไปเลยวะส่งข้อความอะไรไปก็ไม่ตอบเงี้ยสุดท้ายก็เลยถามส่งข้อความไปถามถ้าเขาตอบก็ดีไปแต่ถ้าเขาไม่ตอบล่ะเราจะทำไงเราจะยังคงรอต่อไปไหม
อืม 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 ก็ต้องเลิกอืมหามันใหม่หามันใหม่ไม่เป็นไรถือว่าเป็นประสบการณ์ได้เดินทางมาเที่ยวเมืองนอก
อ่าไม่ต้องรอไม่ต้องรอใช่ไหม
<laughs> เนาะได้มาเห็นอะไรอืม อืมไม่ต้องรออย่าไปรอเขายิ่งเราสวแล้วอะเวลามันมีค่า
อ่าไม่ต้องรอ
ไม่แต่ก็ไม่ใช่มีค่าว่าเจออะไรคว้าไว้หมดนะไม่ใช่อย่างนั้นนะ
อ่า อ่ะคำถามต่อไปอันนี้เป็นสิ่งที่โอ๊ตเคยทำวิดีโอในช่องโอ๊ตพูดคนเดียวไปแล้วนะอันนี้อยากรู้ว่าพี่อ้อยคิดไงในแนวของสวคุยกับเขาคบกับเขาเงี้ยจะคล้ายๆของพี่อ้อยอะ
เวลามีค่า อืม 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 อืม
<laughs> แล้ววันหนึ่งเขาบอกว่า
อืม อืม
you I sorry นะ
อืม
I'm sorry นะ I ว่า
อืม
you อ่ะดีเกินไปสำหรับ I เราเลิกกันเถอะ
อืมใครพูดนะมึงอ่ะ
<laughs>
<laughs>
จะยังไง ดีเกินไป
อืมผู้ชายเขาเข้าใจพูดนะเขาพูดให้เรารู้สึกดีอย่าไปหลงคำพูดของเขาว่าเอ้ย
อ้อนไหมต้อง
งั้นกูดีแล้วทำไมมึงทิ้งกูอะ <laughs> แค่คำพูดของเขาอะเขาพูดให้เรารู้สึกไม่ hurt มากเกินไปเหมือนที่ป้าอ้อยเคย hurt มา
ก็คือเขาอยากจะเลิกกับเราแหละ
อืม
นะ
เออ
ก็
อืม
เสียใจก็คือเสียใจแหละแต่อย่าไป
อืม
ยื้อไม่ต้องยื้อถ้าเขาพูดอย่างนี้มาก็เลิกไปเลยแล้วก็หาใหม่เนาะ
อืม อืม อืม
สวเนี่ยพูดถึงสวเนี่ยเพราะสวจะแบบว่าเซนซิทีฟง่ายอ้าว
อืม
คบกันอยู่ดีๆแล้วอยู่ๆทำไมบางคนโหยคบกันมายาวนานอย่างเงี้ยแล้ววันดีคืนดีมาบอกว่าเธอดีเกินไปเขาเจอคนใหม่จ้ะ
อืม อืม อืมใช่
เขาเจอคนใหม่
ดังนั้น ถ้าเขาดูแล้วอะถ้าเขาค่อนข้างคือการที่จะดูว่าเอ้ยเขาจริงใจกับเราแค่ไหนมันไม่ใช่แค่ไปเจอกันสองครั้งแล้วจะรู้เลยว่าเขาจริงใจแค่ไหนแต่มันก็มีบางอย่างที่บอกเราแล้วเพราะว่าเรากำลังคุยเรื่องสูงวัยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ความอาวุโสของเราแหละมันเป็น อะไรที่ประสบการณ์ที่เราสามารถจะเรียนรู้ได้ถ้าสาวๆเด็กสาวเขาอาจจะยังไม่รู้ แต่เชื่อว่าเราเนี่ย ได้เห็นได้พบเนี่ยเราต้องรู้ว่ามันมีสัญญาณที่มีกลิ่นทะแม่งทะแม่งแล้วแหละ
อย่าคิดเข้าข้างตัวเองและแก้ตัวให้ผู้ชาย
ใช่ใช่ใช่
บางคนคิดว่าเขาก็คงยุ่งละมั้งบางทีแบบติดต่อกันเนาะติดต่อกันแล้วเขาไม่ค่อยตอบแหละไม่สม่ำเสมอเมื่อก่อนอาจจะแบบตอบกันสม่ำเสมอจ้าจ๋าพอสักระยะหนึ่งอะเริ่มหายไปนานๆตอบทีแล้วเราก็คิดเข้าข้างเขา เขาคงจะยุ่งละมั้ง
เหมือนสแกมเมอร์บอกว่าโอ้ยผมยุ่งมาก ป้าอ้อยป้าอ้อยพูดถึงตัวป้าอ้อยนะผมต้องเข้าเหมืองทอง <laughs> ผมต้องเข้าในเหมืองทองในเหมืองทองอ่ะมันไม่มีอินเทอร์เน็ตใช้ไม่มีโทรศัพท์ใช้แล้วก็งานกำลังยุ่งผมต้องเข้าเหมืองทองหรือผมต้องขึ้นไปผ่านขุดเจาะน้ำมันที่อยู่ในทะเลติดต่อไม่ได้
คนเหล่านี้นะจะบอกว่าอันนี้ในความคิดของโอ๊ตนะโอ๊ตคิดอย่างนี้มาตั้งแต่อายุน้อยๆแล้วปัจจุบันก็ยังคิดนะอันนี้แนะนำให้กับพี่ๆสวนะ ถ้าใครที่เขาไม่มีเวลามาติดต่อกับพี่ๆอะนะพี่ก็ปล่อยเขาไปเหอะคนที่ไม่มีเวลา แต่อยากจะมาหาคู่อย่างเงี้ยนึกถึงตัวเองเนี่ยอยากจะมีฝอฝรั่งเป็นสามีแต่ไม่มีเวลาไปเข้าเว็บอย่างเงี้ย สื่ออะไรได้บ้างความขี้เกียจหนึ่งความไม่จริงใจหนึ่งความจะส่อถึงความเป็นโจรหนึ่งมันคิดได้หลากหลายเราไม่ได้สรุปว่าเขาเป็นหรือเปล่าแต่นี้มันเป็นมันมาแล้ว สิ่งที่เขาปฏิบัติเนี่ยมันส่ออะไรได้1 2 3 4 5อย่างเงี้ยแล้วจะเสียเวลาทำไมกับคนที่บอกอยู่ว่าเขาอาชีพนี้อาชีพนี้งานฉันยุ่งมากเลยแต่ ฉันน่ะอยากจะรู้จักเธอนะสิ่งที่เกิดขึ้นกับตัวเองนะอย่างมิเตอร์เงี้ยนัดกันเราคุยกับเธอทุกวันไม่ได้เพราะเราทำงานเราคุยกับเธอได้วันหยุดนะวันนี้วันนี้นัดกันค่ะไม่ใช่ว่า คุยไปเรื่อยเฉยแล้วก็ไม่ได้มีอะไรที่เป็นกิจจลักษณะให้ตรงกับเป้าหมายเงี้ยเหมือนที่โอ๊ตเคยคุยไว้หลายอย่างอะที่มาคุยกับพี่อ้อยเนี่ยเคยทำวิดีโอไว้เยอะนะคะเป้าหมายต้องมี แล้วปลายทางของพี่กับของผู้ชายที่พี่คุยอะ ตรงกันไหมถ้าปลายทางไม่ตรงอย่าไปเหมือนพี่อ้อยเคยพูดไว้ว่าพี่อ้อยมีระยะเวลาหนึ่งที่คบกับเขาแล้วพี่อ้อยก็ถามเขาเลยว่าคิดยังไงแล้วเขาก็ปฏิเสธพี่อ้อยใช่ไหมก็ทางใครทางมันไปเลยอย่างเงี้ยอย่าไปปล่อยเวลาให้ล่วงเลยเนิ่นนานแล้วก็คิดไปเองว่าเขาชอบพี่นะคะเขาชอบพี่แหละแต่เขาคิดจะมีครอบครัวกับพี่ไหมล่ะ ถามเขาถามแต่เนิ่นๆอย่างอ้นแนะนำอ่ะถามตั้งแต่รู้จักกันครั้งแรกสมมุติติ้งต่างโอ๊ตติดต่อกับพี่อ้อยนะติ้งต่างกันเลยนะพี่อ้อยเป็นผู้ชายพี่อ้อยตอบแบบไม่ค่อยดีนะโอ๊ตจะเป็นในแนวของผู้หญิงหรือว่าติดต่อพี่อ้อยบอกว่าสวัสดีจ้าอันนี้พูดภาษาไทยให้ฟังนะสวัสดีจ้าฉันชอบรูปเธอจังเลยอ่ะที่เธออ่ะไปเที่ยวป่าที่ไหนหรอ สมมติว่าเอ๊ะเธออยู่ประเทศอเมริกาใช่ไหมมีข้อมูลว่าเธอเคยไปทำงานที่ญี่ปุ่นด้วยสมมุติเงี้ยอ่ะแล้วเธอไปเที่ยวหลายๆที่ ค่ะ
ผู้ชายที่เขาสนใจอ่ะเขาก็จะโต้ตอบ
พี่จะตอบยังไงสมมติพี่เป็นผู้ชายคนนี้พี่จะตอบว่ายังไง
จะคุย เออจะคุย เออเราก็คงจะเออขอบคุณนะที่ทักทายเข้ามาแล้วก็อาจจะตอบคำถามที่ผู้หญิงถามแต่เขาเรียกว่าไม่เยอะไม่เยอะ
อ่า ไม่รู้ตอบหมดไม่หมดไม่รู้อ่ะสมมติอ่ะโอ๊ตถามต่อสมมติตอบ
อืม เออ ไม่เยอะแต่ตอบไม่เยอะนะไม่ไม่พูดมากไม่ไม่เวอร์เกินไม่แบบโอ้โหตอบไปอุ้ยคุณสวยนะเนี่ยคุณทักเข้ามาเนี่ยคุณน่ารักมากเลย
อ่ะ อ่ะสมมติตอบมาแล้วแล้วโอ๊ตถามต่อ อ่า เออถ้ามาอย่างนี้
ผมเห็นปุ๊บแล้วหลงรักเลยอะไรอย่างนี้อืม
ไม่คุยแล้วโอ๊ตไม่คุยแล้วมาเวิร์นเวอร์อย่างเงี้ยโอ๊ตไม่คุยอ่ะสมมุติตอบมาง่ายๆตอบมาง่ายๆปุ๊บโอ๊ตก็จะถามว่า
เออ เออ อืมตอบง่ายอืม
แล้ว you เข้ามาในเว็บเนี้ย เว็บ
อืม
dating ก็คือเว็บเนี้ย you เล่นนานแค่ไหนแล้วอะ
อืม
I เห็นแล้ว I เห็นว่า
อืม
you อะลงทะเบียนไว้เมื่อป
อืม
ี 10 ปีที่แล้วอะแล้ว you เล่นบ่อยไหมนี่อันนี้คือโอ๊ตจะถามเขาตั้งแต่ครั้งแรกเลยนะ
อืม อืม อืม
you เล่นเว็บบ่อยไหมเขาก็จะตอบมา
อืม ถ้า ผู้ชายเขาจริงใจนะ เขาก็จะบอกเขาเข้ามา10 ปีแล้วผมเข้ามานานเนี่ยผมได้เจอผู้หญิงหลายคนได้ทักทายได้พูดคุยกัน แต่โดยภาพรวมแล้วเรามักจะทัศนคติไม่ตรงกัน
อืม
เราก็เลยแค่คุยกันบ้างเป็นบางครั้งบางคราว
โอเคอันนี้ยกตัวอย่างให้ฟังนะ แต่เขาจะตอบของคุณยังไงไม่รู้อ่ะคำถามว่าต่อไปโอ๊ตก็จะบอกว่าทำไมคุณถึง
อืม อืม
เลือก ที่จะคุยกับผู้หญิงไทยล่ะ อันนี้คือคำถามโอ๊ตนะ
อืม
อันนี้ยังไม่ได้เขาเป็นแฟนนะ
อืม
คำถามโอ๊ตยากนะโอ๊ตก็บอกอ่ะแล้วทำไมคุณถึงเลือกที่จะคุยกับผู้หญิงไทย
อืม อืม
หรืออาจจะไม่ถามอันนี้โอ๊ตอาจจะถามว่า
อืม
แล้วเธอมีคุยกับผู้หญิงไทยมาก่อนหน้านี้ไหม
อืม
10 ปีเนี่ย10 ปีที่เข้าเว็บเนี่ย อ่ะถ้าเป็นพี่ผู้ชายพี่จะตอบว่าไง
อืม ก็ต้องบอกความจริงแหละถ้าอยู่ในเว็บไทยมันก็ต้องคุยใช่ไหมก็ต้องบอกว่ามีเราก็มีคุยบ้างแต่ก็เหมือนที่บอกก็คือ
อืม อืม แต่ถ้าไม่ใช่เว็บไทยสมมุติถ้าไม่ใช่เว็บไทยมันมีแบบหลากหลายชาติเราก็จะเขาก็จะบอกนะว่ามีไม่มีอย่างนี้
อืม อืม เราก็ เออ
อันนี้คือคนจริงๆอ่ะ
แล้วเราก็อาจจะแบบว่าอย่างคุณลุงเนี่ยนะเขาก็จะบอกว่าเขามีความรู้สึกว่าคนไทยเป็นผู้หญิงที่น่ารักอ่อนหวานแล้วก็ที่สำคัญก็คือดูแลซึ่งกันและกันมีความจริงใจในการดูแลซึ่งกันและกันแล้วก็อย่างคุณลุงเขาแก่แล้วใช่ไหมไอ้สิ่งที่เขามองหาคือเรามาดูแลเขาแหละ
ค่ะ ค่ะ อืมและคำถามต่อไปเมื่อได้คำตอบหรือว่าเออเขาเคยคุยหรือไม่เคยคุยนะโอ๊ตจะถามเขาไปอีกว่าแล้วที่เธอเข้ามาในเว็บเดทเนี่ยเธอมีสิ่งที่ต้องการปลายทางคืออะไรเธอแค่ดูคุยเล่นๆสนุกสนุกหรือแค่คุยไปเรื่อยๆหรือเธออยากจะแต่งงานแล้วมีครอบครัวใช้ชีวิตกับผู้หญิงคนนี้
อืม อืม อืม
นี่อันนี้คือสิ่งที่โอ๊ตจะถามตั้งแต่แรกๆเลยนะผู้ชายเขาก็จะตอบมา
ถ้าผู้ชายที่เขาเข้ามาแล้วเข้ามาด้วยความบริสุทธิ์ใจนะเขาก็มาหาผู้หญิงนั่นแหละแล้วก็ไม่ใช่มาหาแค่เออไม่ใช่หลอกเอาไปหรือว่าแค่เล่นๆถ้าเขาเข้ามาด้วยความบริสุทธิ์ใจอ่ะเขาก็ต้องหาจริงๆ
เขาจะตอบให้เรารู้ อืม จะมีคำตอบหนึ่งพี่อ้อยมันจะมีคำตอบหนึ่งที่ผู้ชายตอบแล้วเราพิจารณาได้คือเขาจะบอกว่าฉันก็มาหาผู้หญิงเพื่อจะแต่งงานแล้วมีครอบครัวแหละแต่ว่า
หาแล้วอยากจะได้ อืม อืม
ฉันก็ต้องเลือกคนที่ใช่ เขาจะไม่ได้ปฏิเสธว่าอะไร เขาจะบอกว่าเขาหาแต่เขาไม่ได้ใครก็ได้ไม่ใช่
ใครก็ได้
ไม่ใช่ เขาเลือกคนที่ใช่ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยโอก็จะคุยไปว่าแล้วเธอคิดยังไงในการใช้ชีวิตอยู่กับผู้หญิง เธอคิดว่าผู้หญิงต้องไปอยู่กับเธอ หรือเธอต้องไปอยู่กับผู้หญิง อันนี้คือคำถามที่โอจะถามนะ แล้วเราก็จะเก็บคำตอบของเขาเพื่อมาพิจารณาว่าตรงกับเราไหมบอกอ๋อ ถ้าเธออยากจะให้ผู้หญิงไปอยู่ประเทศเธอ งั้นฉันคงไม่ใช่ผู้หญิงคนนั้นของเธอ โอ๊ตจะเลือกปฏิเสธเลยนะ ถ้าไม่ใช่ เพราะว่าฉันไม่อยากย้ายออกไปอยู่ที่ต่างประเทศ ฉันอยากอยู่ที่บ้านฉัน ถ้าผู้ชายเขาไม่ได้มีปัญหาและเขาอยากจะพิจารณาต่อกับเรา เขาจะตอบมาว่า ฉันก็สามารถที่จะโยกย้ายได้เหมือนกัน ก็ขึ้นอยู่กับว่าผู้หญิงคนนั้นใช่คนที่ใช่ของฉันไหม แบบนี้โอ๊ตก็จะพิจารณาเขาต่อไปได้อีกนะ แล้วโอ๊ตก็จะมีคำถามต่อไปอีกว่า แล้วยูรู้ไหมว่าผู้หญิงไทยเนี่ยเขามีธรรมเนียมวัฒนธรรมในเรื่องการถูกเนื้อต้องตัว หรือเรื่องสินสอดโอ๊ตจะถาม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 พวกนี้เลยนะ คือโอ๊ตจะถามอันเนี้ยถ้าเขาคุยกับโอ๊ตได้ทั้งวันเลยเนี่ย โอ๊ตจะถามเขาหนึ่งวันเต็มๆ จนจบคำถามทุกคำถาม แล้วโอ๊ตถึงจะบอกว่าโอเค I โอเคกับ you ในทุกคำถาม you โอเคกับ I ไหม ถ้า you ไม่โอเคกับ I เราไม่ติดต่อกันแล้วนะ เราจบ แต่ถ้า I โอเคกับ you และ you โอเคกับ I ไหม ถ้าเขาต่างคนต่างโอเค เราอยากรู้จักกันมากขึ้นไหม ถ้าอยากรู้จักกันมากขึ้น มาแลกอีเมลอะไรกันเลย โอ๊ตจะเป็นอย่างนี้เลยนะ แล้วก็คุยกันต่อ ผู้ชายที่ปฏิเสธโอ๊ตมี ผู้ชายจะบอกว่า I ไม่โอเคกับ you เพราะ you เยอะเกินไปหรืออะไร เขาจะบอกมาตรงๆเลยนะ ก็ไม่เป็นไร I ก็บอก it's okay, it's okay, I understand แล้วก็ good luck ก็ให้อวยพรไปเจอคนใหม่ จริง โอ๊ตทำอย่างนี้เลยนะ อันนี้คือแบบวิธีของโอ๊ตคือโอ๊ตยาก แต่มีคนที่ยากกว่าโอ๊ตอีก คือมันก็อยู่ที่บางคนเขามีแบบสถานะการเงินอะไรเขาอีก มันก็จะคุยยากไปอีก คุณจะเจอผู้ชายอีกแบบหนึ่งจากที่คุณเคยคิดว่าแบบเนี้ยดีแล้วอะสำหรับใครที่คิดได้น้อยกว่าโอ๊ตนะ คุณก็จะเออว่ะ มันได้อย่างนี้ แต่ปัญหาคือ คุณคิดคำถามที่จะถามไม่ได้ หรือคุณไม่กล้าที่จะถามคำถาม เพราะคุณกลัวผู้ชายหนี อันนี้ไปฟังมาหลายช่อง บอกพูดคำถามพวกนี้เนิ่นๆไม่ได้เดี๋ยวผู้ชายหนีสำหรับโอ๊ตโอ๊ตให้ผู้ชายหนีไปก่อน แล้วโอ๊ตเลือกคนที่รับกับโอ๊ตได้ เพราะถ้ารับกันได้แล้ว
ใช้ชีวิตกับเขาตลอดไป
ใช่ เพราะถ้ารับกันได้แล้วสิ่งที่คุยต่อไปคือทำความรู้จักกัน100%แต่ถ้ามันมีจุดไหนที่มันไม่โอเค จูนกันได้ไหม ถ้าจูนกันไม่ได้ก็บายระหว่างทางเหมือนกัน แล้วก็มาเริ่มต้นใหม่ แล้วก็ถามแบบนี้ใหม่ อันนี้คือทางที่โอ๊ตทำก็ได้มาหนึ่งคน เพราะแต่กว่าจะได้หนึ่งคน ใช่ค่ะ
มันก็ช่วยให้เราสกรีนได้เยอะพอสมควร เพราะเชื่อว่าคนที่เขาจริงใจแล้วเข้ามาเพื่อหาผู้หญิงอ่ะ มันไม่ใช่แค่คุณจริงใจแล้วเข้ามาหาผู้หญิงเขาก็เลือกเหมือนกันเหมือนกับเราเราก็ต้องเลือก
ค่ะ ค่ะ
เราอย่าไปคิดแค่ว่าเฮ้ยถ้ามึงเอากูกูก็เอามึงไม่ใช่แค่นั้น
โอ๊ตอยากจะสรุปตรงนี้ว่าเดี๋ยวนะพี่อ้อยเดี๋ยวให้พี่อ้อยพูดต่อคือ
อืม อืม อืม
ตรงเนี้ยเกี่ยวข้องกับตอนต้นที่พูดถึงการจดทะเบียนยังไง
อืม
การจดทะเบียนไปอยู่ด้วยกันอันนั้นคือปลายทางแต่ระหว่างตั้งแต่เริ่มต้นและระหว่างทาง
อืม อืม อืม
คุณมาแบบไหนอันนี้คือแบบที่คุยให้ฟังนี่คือแบบของโอ๊ตเพราะระหว่างทางและตอนเริ่มต้นโอ๊ตเป็นแบบนี้คือหินพูดว่าหินก็ได้บางคนอาจจะบอกโอ๊ยเรื่องนี้จิ๊บจอยแสดงว่าเขาหินก็โอ๊ตเยอะแต่ใครที่ฟังแล้วโอ้โหไม่กล้าถามอะไรอย่างเงี้ย
อืม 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 อืม
อันนี้คือความหินของโอ๊ตที่คุณคิดแล้ว พอโอ๊ตหินมาก่อนแล้วปลายทางโอ๊ตมันก็เลยสวยไงสวยในมุมของโอ๊ตเนี่ยว่าสวยสุดแล้วแต่ถ้าคุณน่ะไม่ได้คิดตรงนี้แต่คุณไปนึกถึงปลายทางมาอยู่ที่หนึ่งว่า
อืม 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 อืม
ให้ได้แต่งงานกับเขาก่อนแล้วตรงนี้ที่หลังอ่ะ
อืม
มันก็มีปัญหาไงพี่อ้อยพูดต่อค่ะ
ใช่ ไม่ว่าผู้ชายเขาจะเป็นคนมีฐานะหรือว่าเป็นบุคคลธรรมดา หรือเขาจะไม่ค่อยจะมีแต่เขาสามารถเอาคุณมาอยู่ได้ด้วย ถ้าเราไม่สกรีนเขาถ้าเราไม่เช็คเขาก่อน ถามว่าเราจะยอมมาใช้ชีวิต24ชั่วโมงกับคนที่ไม่ใช่เหรออย่าไปคิดอีกต่อว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวก็หาใหม่ได้ อย่าไปคิดเรื่องหนีวีซ่าเรื่องหลบซ่อน ชีวิตคุณจะยิ่งเป็นทุกข์กว่าอีกหลายร้อยเท่าหลายพันเท่าเพราะฉะนั้นวิธีที่ดีที่สุดก็คือสกรีนเขาตั้งแต่ก่อนที่จะมา แล้วก็เชื่อว่าถ้าคุณเข้าไปเพื่อไปหาชายต่างชาติก็มีผู้ชายอีกไม่รู้กี่ร้อยกี่พันคนที่เขาเข้าไปเพื่อหาผู้หญิงไทยเหมือนกันผู้หญิงไทยเมื่อเราได้มีโอกาสมาอยู่เนี่ยอยากให้ทุกคนน่ะคิดถึงบุญคุณของผู้หญิงไทยรุ่นเก่าๆที่มาสร้างคุณงามความดีไว้เขามาใช้ชีวิตอยู่กับครอบครัวจำนวนไม่น้อยนะจำนวนไม่น้อยที่เขามาใช้ชีวิตอยู่ที่นี่แล้วเขาสร้างคุณงามความดีให้เห็นคุณค่าของผู้หญิงไทยทำให้คนอเมริกันนิยมชมชอบที่จะแต่งงานกับผู้หญิงไทยพี่อ้อยเชื่อ 100% ว่าส่วนหนึ่งนี่มาจากคนที่เคยมาอยู่นั่นแหละเพราะฉะนั้นถ้าคุณได้มีโอกาสมาก็อย่าลืมทำความดีเอาวัฒนธรรมของเราเอาคุณงามความดีของความเป็นไทยมาใช้ แต่ก่อนที่จะถึงวันนั้นน่ะเลือกก่อนนะเลือก
เลือกก่อน
ให้ได้สิ่งที่เราต้องการ
เลือกก่อนนะจ๊ะ
อืม
พอสมควรนะคะ
อืม
คราวหน้าเดี๋ยวมาคุยกันใหม่เรื่องอีกเรื่องนึงเพิ่งผุดขึ้นมาเดี๋ยวไว้คราวหน้าค่อยมาฟังนะเดี๋ยวจะนัดกับพี่อ้อยก่อนขอบคุณพี่อ้อยนะคะแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่มาฟังด้วย
อืม อืม ได้ได้ โอเค ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนขอบคุณโอ๊ตด้วยที่ชวนกันนั่งคุยแล้ววันหน้าเราเจอกันนะคะ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ทุกคนค่ะ